Hey. สวัสดีค่ะบัวศรี ishappy กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้น้องๆค่ะได้น้องๆมาอีกแล้วค่ะ
ครับ
ครับผม
น้องกฤตน้องเนค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดีครับ
รับสวัสดีครับทุกคน โอเค วันนี้ยังไงพี่ว่า
เอ้ยวันนี้
วันนี้เราเจอครั้งแรกครับ
เราเจอกันครั้งแรกใช่
ครับ
ไม่อยากจะบอกเลยว่าจริงๆที่ชวนมาทำอาหารอ่ะ คือทำไม่เป็นนะ อย่าคาดหวัง
อ๋อ
ไม่จริงผมไม่เชื่อ
จริงๆอะแต่อะเมนูนี้มันก็ดูแบบไม่ได้ไม่ได้
จริงปะ
ไม่ได้ยากมา
ยากม
ไม่ยาก
ก
ากเออเราก็เลย
มากครับผม แต่ว่าเหมาะกับคนแบบรักสุขภาพ
เออใช่
เออ ใช่
ใช่งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าบอก
ครับ ในสิ่งที่ผมคิดด้วยหัวนะครับ ตอนนี้เราอาจจะต้องทำการแบบเอาเราปูน้ำดำทิ้งไว้ก่อนถูกไหมแล้วเราค่อยแล้ว
เออ อ่ะ
อ่า
เราก็ค่อยลวกผักเราจะลวกผักก่อนอ่ะแค่นี้
ลวกผักก่อนไหม
อ่ะได้
แล้วค่อยเอาน้ำลวกผักมาทำเป็นซุปด้วย
อ่ะแสดงว่าคุณเคยทำอาหาร
เคยทำไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้
เออทำอะไรบ้างเออ
หรือว่าจะเป็นต้มยำอร่อย
ว้า
อร่อยคนทำเป็นกรรมคนกิน ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงครับ แต่ว่า
สมัยที่ผมเคยทำมาแล้วต้มยำต้มยำผมเคยทำมาแล้ว
เฮ้ย
จับฉ่ายผมก็เคยทำมาแล้ว
เฮ้ยเลยเหรอหวานว่
ครับผมเป็น
ของยากอะเนี่ย
า
เป็นลูกมือคุณยายไง
อ๋อ
คุณยายเราเป็นแบบรสมือแม่ครับแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
เนาะเออ แต่ว่าไม่รู้ว่ารสมือผมเป็นยังไงก็ต้องมาลองดูกันเปิดเตานะครับ
ดีมากดีมาก
อย่างแรกเลย
อืม
ยังไงครับพี่
เราอะเปิดเตาไม่เป็นทุกเทปเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่
อ๋อ
เอ๊ะอะได้ได้
โอเค
ลุกขึ้นมาแล้วยาทิพย์ในหัวเราบอกแล้วว่า วันนี้ผมทำได้แน่ๆ
โอเค สบายแล้ววันนี้ รอด อ่างั้นระหว่างนี้
หั่นผัก
ครับพี่บัวปอกแครอทเหรอ
ให้คุณปอกแครอทก่อน ใช่ เดี๋ยวเราต้อง เราจะมา เอ้ย เรายังไม่ได้บอกเลยว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
เอ้ยเออจริงด้วย
อุ้ยเออว่ะทำไมเราไม่บอกกัน เราอาจจะติดเล่นคุยกันไปนิดนึง
ใช่
วันนี้
เออ
พี่บัวจะเป็นคนพูดหรือผมเอง
อ่ะคุณพูดเลยก็ได้เออ
งั้นผมพูดแล้วกัน วันนี้เราจะมาทำเมนูเอ่อซุกี้โรลชาบูน้ำดำกัน
เอ้
เอ
ครับ เออ
ย
อ
คือซุกี้โรลจิ้มแบบจิ้มน้ำจิ้มซุกี้เฉยๆมัน
มัน
มันเอาไปแล้ว
อ่า
มันง่ายเกินไป
แต่เราจะมาทำให้รสชาติมันกลมกล่อมยิ่งขึ้นด้วยน้ำดำเราจะซดน้ำดำไปด้วยแล้วจิ้มซุกี้ไปด้วย
อ่า อ่
อ่
เหมือนเรา
า
า
กินซุกี้ในร้านเลย วันนี้ครับผม
อ่า โอเค อ่างั้นคุณหั่นแครอท
อืม โอเค
เชิญ
เราจากเสร็จแล้ว
แต่เราไม่รู้นะว่าทำทำไอไอเนี้ยทำยังไง
นี่ไง เราต้องปอกแบบแครอทอย่างนี้
หรอมันต้องไถขึ้นไปอย่างนั้นหรอ
นี่ไง
มันมันมันไม่ถูกด้านนะ
ถูกปะ
มันมันถูกด้านไหมนะ
อันนี้โหจะบ้าตายเชียว
ใช่ปะมัน
หั่นหัวก่อนหั่นหัวก่อน
หั่นหัวก่อนไงหัวพี่เนย
หั่นหัว
เออ
ไม่พูดหรอก โอเค นี่หั่นหัวแล้ว
อ่ะ
เสร็จแล้วก็ต้มเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นค่ะ
เอายังโอเค
ก็แต่เมื่อกี้เราลองแล้วเหมือนกันว่ามัน
ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ว่าวิธีการมันคือ
หรือว่ามัน
ยังไงไอไออันเนี้ยที่มันต้อง
ไม่รู้อะ
นี่
ใช่ไหมมันไม่ติดอ่ะ มันทำไมอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนจะลุ้นนะครับตอนนี้
เออ
ลุ้นอยู่
มีคำถามมาถามว่าคุณรู้ไหมว่าสุกี้ยากี้กับชาบู มันต่างกันยังไง
เฮ้ยเหมือนจะรู้
อ่ะ ไหนไหนพูดมาสิความรู้ของคุณ
เหมือนชาบูชาบูเขาจะเป็นแบบน้ำดำปะแล้วก็กินกับไข่เขาจะไม่จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ปะ
อ่าฮะ
เฮ้ยจริงปะ
แต่น้ำจิ้มซุกแต่สุกี้มันคือแบบ
แล้ว
น้ำใสๆแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
อ่ะคุณว่าไงคุณคิดว่าไงว่ามันต่างกันยังไง
มันต่างที่บริบทการกินปะมันก็เหมือนกันดี
สุกี้ยากี้มันก็คือน้ำดำเหมือนกันชาบูน้ำดำก็คือก็คือเป็นชาบูน้ำดำเหมือนกันแต่
อ่า
ครับ
ว่าวิธีการมันต่างกันอ่ะงง
การลวก การลวก
อ๋อชาบูมันคือแบบแกว่งแกว่งแกว่งเราขึ้นมาเลยปะไม่รู้
สุกี้ยากิอ่ะเฉลยเฉลยคือสุกี้ยากิมันคือแบบต้นตำรับคือของญี่ปุ่นใช่ไหม
อ่า
การทำสุกี้ยากิคือเขาใช้แค่น้ำแบบขลุกขลิกแล้วเอาของทุกอย่างอ่ะใส่เข้าไปในหม้อรวมกันเลยหมูผักหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อสุกี้ อ่
อ่า
รวมกันเลย
า
อ่า
แล้วก็กินแบบที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
อ่
อ๋อ
อันนี้คือสุกี้ยากิ
า
อ่า
แต่ถ้าเป็นชาบูอ่ะก็คือมันจะเป็นน้ำดำที่เอาไปผสมให้มันเจือจางเจือจาง แล้วเราก็เอาพวกหมูพวกผักอะไปแกว่งอย่างที่คุณบอกแหละไปแกว่งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินอันนี้คือความแตกต่างอันนี้คือความแตกต่างเธอ
อ่า อ๋ออ๋อ
มันก็หวานดีนะ
เธอกินเปลือกมันทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่มันผมเผื่อฟันฝานเนื้อไปด้วย
อ๋อ
ใช่ผมผมฝานลึกอะเออมันหวานนะครับ
ก็ก็เลยกินเนื้อตัวเอง วิแปลกๆอันนี้น่ากลัวแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมจะหั่นครึ่งนึงก่อนนะครับ
อ่ะฮะเออใช่
ยังเลย มันยังไม่ได้เลยพี่ หรือว่าพี่เนยทำการคลี่ผักไหมคลี่ผักออกมาให้เดี๋ยวมีให้มันมีอะไรทำนึงมา คลี่ผักเลยคลี่ผัก
นี่ไงเดี๋ยวเราจะเอาผักเอาเอาน้องผักลงไปต้มก่อนให้มันเปื่อย
เออระหว่างที่ผมฝานฝานอันเนี้ยพี่ก็เอาผักลงไปต้มเลย
อ่าได้
อ่า
เอาอะไรพี่เนย
เชิญคุณเนค่ะ
แต่น้ำน้ำมันยังไม่สุกปะ
เดือดแล้วเทเทแล้วนะ
ปกติเนทำเคยทำอาหารปะทำกับข้าวกินเองที่บ้านไหม
ช่วงก่อนหน้าเนี้ยทำครับแต่ก็แบบทำแค่แบบไข่เจียวหรือแบบชาบูก็ทำแ
อ่า อ่
อ่
ต่เป็นแบบชา
า
า
บูที่ไม่ได้ห่ออะไม่ได้เป็นโลอ่ะ
อ่าฮะ ก็คือแค่แบบต้มลง
อ่า
ต้มลงไปเลยใช่
ไปแล้วก็กินจบอ่า
อ่าแล้วพี่บัวล่ะครับ อยู่บ้านพี่บัวทำอาหารหรือเปล่าครับ
เอาละ
อยู่บ้านโบไม่ทำอาหารเลยโบทำอาหารแค่ในรายการเท่านั้นค่ะ
มากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงป่ะครับ
จริงเหรอ
แล้วปกติคือสั่งสั่งมาสั่งมากิน
ใช่
อ่า
แล้วในรายการก็คือแล้วแต่แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอะแล้วแต่ EP ว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้แต่อันนี้มันดูแบบไม่ได้มีอะไรไงเราก็คิดว่าน้องๆทำได้อยู่แล้
ว่า อ่ะใช่ใช่ใช่ ผมเลือกเมนูนี้มาเพราะว่ามันไม่มีไม่ค่อยมีอะไรแล้วนี่แหละครับกลัวมัน
ว
จริง
กินไม่ได้เหมือนกัน
ทำไมคุณไม่เลือกยากๆล่ะมันจะได้แบบ
จริง จริง
challenge ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
พี่บัว ตอนแรกผมบอกเขาว่า ผมขอเลือกมัสมั่นครับ
ว้าวจริงปะ
แต่พี่เขาบอกว่า อย่าเลย
ยากไปไหม
เออ เดี๋ยวเราต้องมาทำกะทิเราต้องมาทำอะไรอีก
ยากจริง จริง
อ๋อเราไม่ทำค่ะเราซื้อสำเร็จ
ขอแบบเปื่อยๆแต่ว่าไม่ต้องเปื่อยมากเดี๋ยวมันโลไม่ได้เนาะแต่ว่าผมชอบกินเปื่อยๆอะ
พอก่อนไหม เออเหมือนกัน
เออแต่เราต้องไปต้มอีกรอบนึงไงเออ
ใช่
ใช่
เป็นการปอก
ประมาณนี้ครับ
แครอทที่นานที่สุดในโลก ตอนนี้
แต่ตอนนี้ครัวระเบิดแล้วโอเคมีเพื่อนแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรรายการเราคือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้คือ
ครัวระเบิดไปเรื่อย
ครัวที่ถูกต้องคือครัวที่ต้องเลอะ
อ๋อ
ๆถูกค่ะ
จริงครับ
มันจะต้องมีประสบการณ์ที่เยอะ
เออถูก
ไม่ได้ไม่ได้
ประมาณนี้ได้แล้ว
เฮ้ยยังยังยัง
ยังเหรอ
ยังโอ้โหพี่เดย์เพิ่งเอาไปลงเมื่อกี้
ยังใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็นรอน้องอีกนิดนึง
ให้มันสามารถม้วนได้อะที่เรามันไม่แตก
โอเค
พูดดีเหมือนมีความรู้
เออ
เหมือนมีความรู้
คุณยายมองลงมาจากสวรรค์เขาจะยิ้มหน้าดูพอไหมอันนี้ พอไหม
พอ
จริงปะถ้าให้ปอกอีกน่าจะ
หรือหรืออยากกินอีก
รายการน่าจะชั่วโมงนึงแล้ว
อ๋อโอเคพอเถอะ
ทำให้น้องเป็นเส้น
นี่สวยมากเลยอะไปเส้นเส้นเหรอ
อย่างนี้เหรอ่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้
ๆนี่ไงทำใช่ทำ
จะได้ใส่ในรูได้
ใช่
เธอเธอระวังมือ
หรือเราหั่น
อ่าเราหั่นครึ่งก่อน
อ๋อแต่แต่แต่เคยเคยทำโอเคได
ครึ่งก่อน
ใช่
้
นี่ไง อะไรครับ อะไรหรอ ฮะ ความมันลง
ว่าเออแต่ตอนห่อเราต้อง
ได้ไหมครับผมได้ยินว่าคำว่าเส้นเล็กอีก
ได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้อยู่นะ
ได้ไหมอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยร้อนค่ะไม่ร้อนเหรอ
ได้ครับผมจับเราของร้อนบ่อย
เอ้ย
เออได้อยู่ เพราะสิ่งที่ร้อนกว่าน้ำคือผมเอง
ว้า
อืมฮอตน่ะ
ว
อารมณ์ร้อนดี
อ๋อพอ
หัวร้อนหัวร้อน
แล้วตอนนี้ปกติพี่บัวคือทำทำรายการนี้แล้วทำอะไรอีกครับ
ทำรายการแล้วก็ปกติส่วนใหญ่เราก็คือถ่ายซีรีส์
ใช่ ถ่ายซีรีส์
ใช่
อุ๊ยพี่บัวเป็นดารา ใช่สวัสดีครับพี่บัวทำเรื่องขนาดมาก
เออได้เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
พอเหรอโอเค
อ๋อก็ก็ก็ได้อยู่
เมื่อกี้นิ้วเกือบขาดเลยเนี่ย
จริงปะเนี่ยมันโดนเหรอ
ไม่ ไม่ขาดหรอกครับไม่เป็นไร
ฮะ
ต้นนะ แต่ว่าได้อยู่แหละ โอเคครับอันนี้ไม่ต้องแล้ว
ฮะ
เก็บ
ฮะ
เก็บ
เลย
โอเค
เก็บเก็บ
มาพี่บัว
อ่ะพอ
เออพี่หันอีกเร็ว
อ่ะเน่เน่เน่เออเออ
มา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 
เออเราต้องหั่นยังไงอะไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรหรอก
เออ
เออ
นั่นแหละ
แล้วก็หั่นหั่นแนวนี้นี่เออเราแค่ต้องการน้องที่เป็นเส้นเส้นสีแดงๆเอามาใช่วู้
เออ เออ
เออกินป้าปกติกินสิ่งนี้กันไหม
ไม่กินอ่ะ
เอาจริงผมไม่ค่อยชอบพริกหยวกเหมือนกัน
เออไม่กินเหมือนกัน
ผมเคลียร์ออกอ่ะ
เออ
งั้นเราเอาออกไหม
เราทำให้มันเป็นคอนเทนต์แล้วกันแต่เราไม่กิน
โอเค โอเค
ใช่ ตายละยังไงพี่เนยหันไปด้วยพูดไปด้วยได้ไหมเนี่ย
เก็บ
พูดไปด้วยได้ไหม
ตั้งใจว่าแต่ปกติเนี่ยเป็นคนพูดน้อยปะ
ยังไง ที่สุดครับ
ใช่ครับ
ที่สุดในวงเหรอ
ที่
จริงๆจะมี
ใครพูดน้อยที่สุดในวง
จะมีคนหนึ่งที่ชื่อน้องปาล์ม
ใช
อ่า
่
แต่อันนี้จะเป็น feel แบบว่าชอบมีโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ยแบบอ่านหนังสืออย่างเดียว
อ่า อ๋อชอบอ่านหนังสื
ใช
ใช่ ส่วนผมจะเป็น่ฝ่ายเมาส์มอย
อ
เออ
จริงๆที่ผมพูดน้อยคือผมแบบชอบฟังเขาพูดเฉย
โกหก
เหมือนกันเราก็เป็นคนชอบฟังเราก็
ๆจริง
จริงเหรอพี่
พูดไม่เยอะเลย
จริง
เราเป็นคนพูดน้อยมาก
ทำไมผม เหรอครับ
จริงๆนะ
จริงป่ะครับพี่ดองนะจริงป่ะครับจริงเหรอ ผมว่าใส่ยาวๆไหม
เดี๋ยว
ฮะยาว
เพราะว่ามันจะจบ
ยาวๆนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ยาวไงก็คือแปะแปะออก
หรือตัด ตรงนี้ออกเหรอ
เออ
เออเออ
แล้วก็เอาใบไปแต่งๆหน่อย
โอเค
แบะๆหน่อยอะไรเงี้ย เออ รสชาติมาครับพี่บัว
ฮึบ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
อุ๊ยตื่นเต้นอะแต่มันก็ดูแบบไม่น่ามีอะไรวัตถุดิบมันคือน่าจะอร่อยอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ต้องปรุงอะไรเลย
แค่เราหั่นทุกอย่างให้เสร็จใช่
จริง เราแค่ม้วนมัน อืม
แล้วช่วงนี้พวกคุณทำอะไรกันบ้างคะ
อ๋อเรามีเรามีซ้อมซิงเกิลใหม่
อ่าฮะ
อ่าใช่
เป็นซิงเกิลแรกของของอัลบั้มที่สอง
อัลบั้มสอง
อ่าฮะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะปล่อยแล้วครับ
อ่าฮะ
ชื่อว่าเพลงบริกะ
อ
ใช
ใช่เต้นตา
่า
่
ยอยู่เหมือนกันข้อขาขาเอ็นฉีก
พี่จัง
ขาพลิกกันอยู่อะไรเงี้ยครับอืม
พี่จังฉีก
พี่จักรที่มาทำส้มตำ
อ่าฮะ
ใช่
ตอนนี้มาทำเขาเอ็นฉีกอยู่ใช่ครับขานี้เขาเอ็นฉีก
ใช่
อ้าวจริงป้าไม่รู้
คือว่า
ใช่
เลยอ่ะ
เพลงเนี้ยเขาแบบว่ามันมีท่าที่แบบเป็น B-boy อะไรเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วมันต้องแบบไปแบบทำท่าโทมัสเขา
ใช่
อ่าฮะ
เรียกว่าท่าโทมัสที่เป็นแบบเหมือนเอาขาแบบ
อืม เตะเป็นกง
อย่างเงี้ย
อ่า
ล้อไง
เตะเป็นกงล้อ
เออเออเออ
ใช่แล้วเหมือนเขาแบบขาหรืออะไรมันไม่ดีอยู่แล้วอะ
อืม
แล้วพอเขาทำท่านี้ไปเรื่อยๆมันก็แบบยิ่งแบบทำให้แบบตรงนั้นมันฉีก
ลวก ถูกว่าเดี๋ยวเอาไปต้มเชียวกับ
หรอ
กับน้องชาบูน้ำดำ
ใช่ค่ะ
ใช่งั้นเรามาทำชาบูน้ำดำไหม
มา
ได้
ได้
ได้ มาพี่บัวชอบกินเค็มไหมครับ
ก็กินเค็มนะคุณเป็นคนกินเค็มมากใช่ไหม
โอเค มากที่สุดครับ ใช่ครับ
เนยเป็นคนกินเค็มไหม
ไม่ค่อยครับ
อ่าแต่ว่าวันนี้เรากินเค็มเพราะมีกินเค็มสองคนโอเค
ไม่ ไม่แต่ปกติคุณซดน้ำเลยเหรอแบบหรอ
โซสผมโซสเลยแล้วผมค่อยไปวิ่งเอาเอาออกอะไรเงี้ย
อ่าปกติก็คือออกกำลังกายกันอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่ โอ้โหเต้นตายทุกวันเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีซ้อมถึงตีหนึ่ง
อ๋อ เธอเมื่อ
อะไรครับ
เมื่อเมื่อเทปที่แล้วเราทำส้มตำปูปลาร้าใช่ปะ
อ๋อครับ
อ่าอ่าพี่จ่างกับติ๊กเกอร์
แล้วมันจะมีปูเขาเรียกว่าอะไรนะปูดองปูเค็ม
กูดอก
แล้วพอเราเราเราเปิดมาแล้วจังก็พูดว่าผมได้กินแล้วนึกถึงพวกเราห้าคนรวมกันตอนเต้นเสร็จเลย
อืม แต่หนึ่งในนั้นไม่ได้กินผมแน่นอน เพราะผมเป็นคนไม่มีกลิ่นตัวนะครับผม
เราเอาไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่พี่โบรู้แต่ว่าเราอยู่เราอยู่ตึกแกรมมี่ใช่ไหมครับพวกผมอยู่ตึกแกรมมี่อย่างต่ำอ่ะวันละหกถึงแปดชั่วโมง
อ่า
เพราะผมซ้อมกันซ้อมกันติดติดกันอ่ะวันอย่างวันนี้ก็เลิกตีหนึ่งอะไรเงี้ย
หรอ
แล้วเราก็ไม่ได้อาบน้ำไงเราไม่มีทางอาบน้ำกันเกิดขึ้น
แล้วมันจะมีกลิ่นเดี๋ยวมันมีกลิ่นถุงเท้าถอดถุงเท้าเท้าออกแล้วเราเต้นเสร็จแล้วเราก็ไปเต้นต่ออะไรพี่มันจะเป็นแบบ
ปูดองเหรอ
ไม่รู้ผมไม่ค่อยได้กลิ่นนะไม่รู้ชินหรือเปล่าพี่อาจจะได้กลิ่นตัวเองลองเรามาชิมกันดีกว่าครับ
กินปูดองเลยเหรอ
เราก็แบบขนาดนั้นเลยเหรอเรามันยังไง
มันอร่อยอ่ะมันสำเร็จรูปแล้วมันอร่อยเนาะ
มัน มันอร่อยแล้ว อะไรที่เราไม่ทำเองอะอร่อยเท่านั้น
โอ้ยไม่ไม่น่าพูด ดูไม่ดีเลยอ่ะ
อ่ะยังไม่พอยังไม่พอขออีกหน่อยหนึ่ง
มันต้องเค็มอีกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาผักลงไปต้มแล้วแล้วตัวผักมันจะดูดน้ำเข้าไปใน
อ่า
ในเนื้อของผักแล้วมันจะ
มันจะได้มีรสชาติ
มันจะมีความหวานใช่
อ๋อ
อืม
อ๋อดูมีหลักการ
มีความรู้สุด
อืม
ๆโอเค
หมูกันเลย
ฮะ
ได้ไหมหรือใช้อันนี้คีบก็ได้
อ๋อได้ครับ
ถ้าถ้าหยิบง่ายกว่าวันนี้เราสบายแล้วเราจะให้พวกคุณมวนให้ให้เต็มหม้อเลยนะอืมตั้งใจเวอร์
มันจะแน่นปะ
อืม
ฮะ
แน่นแล้วแหละ
เออหุยพอออกมาแล้วมันดูดีเล
แน่นมาก อุ้ยมันดูดีอ่ะ
ย มันดูด
เราหั่นครึ่งไหมให้มันีเล็กลงจะได้กินง่าย
ใช่ ใช่ต้องหั่นครึ่ง
หรอ
ๆพี่บัวบอกใช่ครับ
หั่นครึ่งหั่นครึ่ง
โอเค
พี่เนยระวังดิโอ้นี่ไง
ก่อน
เอ
อ่า
โว้ ย
อ
เราเปิดร้านได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
รายได้เสริม
นี่แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอา
ว้าว
น้องมาจัดใส่หม้อ
ฟิวนี้
อ่าอ่าหมูไม่ขาดค่ะ อ่าได้แล้ว
พิเศษชิมพิเศษ
เดี๋ยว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 ผิดฝั่งผิดฝั่ง
อะไรครับ
ต้องเอาเออเอาน้องฝั่งนี้ออกมา
เอาเหรอ
ใช่แล้วเอาเอาตูดอันนั้นไว้เอออุ้ยดูดีอยู่นะ
ดูดีนะเนี่ย
เออแล้วเราเคยเจอพวกคุณครั้งแรกคือตอนเราไปพารากอน แล้วเราก็เห็นแบบ
อืม
หรอ
คนกรี๊ดกันดังมากใครวะใครวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแอบไปส่องว่าแบบคือใครแล้วก็เห็นพวกคุณเต้นกันอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้
เหรอ อืม
โอ้
ยเออ
ตอนเต้นคือแบบ
แต่เต้นกันเก่งมากจริงๆใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบเต้น
ไม่ขอบคุณครับ
นาน
ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยซ้อมกันกี่ปีอะไรเงี้ย
ก็ประมาณสองปีรวมๆแล้วครับผม
อ๋อ
ใช่
ใช่เขาเรียกสี่พันชั่วโมงคำเคลมสี่พันชั่วโมงแต่ก่อนชอบเคลมออกรายการโอ้ผมได้ซ้อมประมาณสี่พันชั่วโมงเลยนะครับตอนนี้เหรอครับ
น่าจะเลยไปแล้วเยอะมาก
เฮ้ยแต่แต่แต่เราเต้นกันจนแบบว่าเวลาเรางีบงีบหลับอะครับ
ตอนนี้เยอะ
ๆอ่ะฮะ
เราจะมีอาการตัวกระตุก
ผมไม่มีนะ
อืม
แบบผมกับพี่จังอะไรเงี้ยปาล์มอะ
อ่ะฮะ
จริงเหรอ
ที่แบบว่าใช่เหมือนแบบมันนอนไปแล้วแล้วมันก็จะแบบเหมือนแบบ
กล้ามเนื้อมันจำอะไรอย่างงี้ปะเพราะว่าแบบเราทำแบบนั้นซ้ำ
เออใช่หรือว่าฝันว่าแบบกำลังเต้นอยู่แล้วตัวมันก็กระตุกอะ
ๆถ้าบอกยังไง
เออแบบมันแบบ
อ๋อ
แบบ
ไม่คุณเหนื่อยหรือเปล่าคุณเลยหลับแล้วมันก็แบบ
เออเออ
พี่บัวพี่บัว
ร่างกายมันเลยกระตุก
อาจ
ผมเคยไปต่างจังหวัดกันใช่ไหมแล้วผมนอนกับพี่เน
เออ เออ
แล้วพี่เนเขาละเมอแบบนี้เขานอนอยู่ใช่ไหมครับแล้วผมเป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้ว
อะไร
อ่า
เป็นคนนอนหลับยากมากแล้วแล้วแล้วพอเราหลับเราตื่นง่ายมากพอได้ยินอะไรหรือว่าอะไรขยับข้างๆเราสักอย่างพี่เนอยู่อย่างนี้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้จะเอื้อมอะไรแล้วผมอะผมลืมตาแบบอะไรอ่ะ
อะไร ก็ตกใจอยู่นะ
คืออะไรอ่ะหนัง หนังเรื่องอะไรอ่ะอันนี้ อันนี้คือเราอยู่ในหนังเรื่องอะไรหรือเปล่าแล้วผมก็แบบไปดึงพี่เนพี่เนลงมาอะไรลงมาแล้วพี่เนก็แบบเออพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มันก็ตื่นแล้วมันก็ตื่นแล้วมันก็หลับเองหลับต่อ
เออเออก็จำไม่ได้ไม่รู้ตัว
แล้วไม่คุณไม่
ไม่ได้
ว่าแบบ
ทักอะไรกับผมเลยนะพี่
คือถ้ากิจไม่ดึงผมน่าจะลอยขึ้นไปข้างบนแล้วครับ
เออ บ้า
บัวเด้อเอ๊ะอุ้ยพี่เน
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ม้วนไม่แน่นเลยอ่ะ
เฮ้ยขอโทษ
ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
เอ้ยขอโทษครับเชฟ
มันเนี่ย
อ่าอ่าอ่ากระเถิบกระเถิบกระเถิบ
เนี่ยคุณทำอย่างนี้แล้วบี้เราให้มันม้วนแน่นๆคุณ
โอเคครับโอเคครับ
อ่าเออเนี่ยต้องเลยเฮ้ยมันจะเต็มแล้วพี่เห็นไหมแป๊บเดียวเองพี่บัว
อ่า สี่อัน
อ่ะสี่อัน
สี่อัน เนี่ยพอดีเสร็จสำเร็จมันมีสูงสูงต่ำต่ำ
ดูดีอ่ะ
อันนี้คือใส่สิ่งที่อยากกินเข้าไปน้องอาจจะมีสูงต่ำบ้าง
ใช่ครับ
ตามตามสายผัก
ตามแบบใช่มนุษย์โลกเราจะสูงไม่เท่ากันเลยเราพักนะ
โอ้
โอ้คำคมเฉยหมูสองชิ้นเอ้ยเดี๋ยวค่อยประกบอีกแล้ว
ใช่ครับพี่
อ่าหมดพอดี
น่ารักหมดพอดี
อ้าวเราไม่เอาหมูประกบแล้วเหรอ
ไม่เอาหมูสับ
ผมว่าไม่น่าละมันจะอ้วนตายแล้วตอนนี้ครับ
เฮ้ยได้เอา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 
จริงเหรอ
อ่ะลองลอง
แหมแต่กินชีเนียดิใช่ไหมล่ะ
นี่ไง
อันนี้คือผมบอกเลยนะครับว่าเป็นคนที่ห่วงเรื่องการกินสุดๆแบบเป็นคนกินเก่งมาก ถ้ากิน
จริงเหรอ
เห็นเขาผอมอย่างเงี้ยคือถ้ากินในกลุ่มเขากินเสร็จช้าที่สุด อะไรมันอ้วนไปที่บ้าน
มันผัก
ผักมันไม่อ้วนหรอก
ไม่หมายถึงตัว ตัวมันจะอ้วนจุ
อ๋ออ๋อน้องอ้วนน้อง
อย่างนี้เออเดี๋ยว
อ๋อ
อ้วน
น้องอ้วนตายแล้วเนี่ย ดูที่ใส่หมูอันนี้โหไปนะโหนี่ก็ดีนะไม่แย่นะ
เออ
เขากินแบบประมาณสองชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงได้อะพี่บัว
อืม ก็คือกินเก่ง
มากครับ
กินเก่งแต่ไม่อ้วนแสดงว่าระบบเผาผลาญดี
ดีมากที่สุดเกินด้วยดีเกินด้วยพี่เนี่ยแบบเป็นแบบครึ่งชั่วโมงเข้าน้ำที แล้วอีกสิบนาทีเราไปอีกแล้ว แล้วอีกสิบห้าเดี๋ยวเดินเข้าไปอีกแล้วพี่เป็นแบบเนี้ยมันผมว่ามันอาจจะดีเกินไปหน่อยนะบางทีโห
น่ารักดูดี
มาดูผมทำได้นะเนี่ยผมอยู่ผมอยู่ตัวคนเดียวได้แล้วนะเนี่ยผมดูแลตัวเอง
เฮ้ย
เน
ได้ผ่ มสามารถทำสุกี้โรได้แล้วอยู่นอกบ้าน
ได้คุณทำได
เออเห็นไหมล่ะโอเคโห
้ อ่าอันนี้คือแรง
แรงคนเยอะอะ โอเคได้ละผมว่าอีกแป๊บนึงจะเสร็จแล้วแหละน่ากินมากเลยท้องร้องอะตอนนี้
จริง
อืมไม่หิวอ่ะหิวปะ
หิว
เรากินข้าวแมง
เนี่ย อันนี้จองครึ่งหนึ่งครึ่งฝั่งเดียวของเรา
คุณหิวแหละ
ผมหิวจริงพี่ดูดีอ่ะ
ฮะ มันจะสุกไหม
ผมกลัวน้ำมันหยดลงไปอ่ะหรอครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าถ้าเราเลือกเมนูที่ง่ายเกินไป เราจะไม่มีอะไรทำตอนหลังครับ
แบบเออ เออเราไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
สอนท่าบริการพี่บัวสิ
เฮ้ย อ๋อ พี่บัว
นี่ไงพี่บัวจะได้ลองเต้นแล้วเนี่ยครับ
challenge เพลงใหม่ของพวกเรา
ยากปะเนี่ย
ไม่ยากไม่
ไม่ยากไม่ยากเต้น
อ่า
ยาก
แค่แบบครึ่งนี้เลย
อ่าอ่า
อืม
จะเริ่มที่
อ่ะพี่บัวเคลียร์กับตรงกลางเลยครับ
จับหูฟังครับผม
อ่าโอเค จับหูฟัง
ใช่แล้วก็แบบเหมือนแบบตื้อดื้อดื้อ
ตืดดืด
แล้วก็ตึง
ตึง
ตื้อดื้อดื้อ
เอาหัวไปเอาหัวเราไปฟังไปข้าง
เอาเอาหูซ้ายไปหามือใช่แล้วก็
เอ
เออพี่บัวมีลายส่วนตัวที่ดูดีนะครับเนี่ย
เออ เออ เออ
ผมคิดว่า
เราแค่ยังเอี้ยวตัวไปทางนี้เองนะ
มันมีลายคนเรามีลายกัน
สไตล์สไตล์
อ๋
ใช่สไตล์การเต้น
ใช่
อ
แล้วเราก็เหมือนแบบว่า
ไปต่อครับพี่
อ่าข้างนี้
เอา
เอ้ยไม่
อะไรอ่ะ
หัวหลบเอาหัวหลบเอาหัวหลบปึ๊บ
ถึงทางเลย อืม
ฟึบ
อ่าอ่าแล้วก็เหมือนเก็บมา
เอามือเก็บไว้ข้างหลัง
เก็บไว้ข้างหลังแล้วก็จะเป็นแบบบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดเปล่งกล้ามเปล่งกล้าม
อ่าฮะ
ไปก้าวไปก้าว
เปล่งกล้าม
อ๋อ
บอดี้การ์ดบอดี้การ์ด
โอเค อ๋อเป็นบริการปกป้องเนี่ยงานสบายละพี่บัวดีใจแล้วเนี่ย
อ๋อ
ผมจะแกล้งให้พี่บัวเต้นซะหน่อย
ว้าว โอ้
ประมาณนี้
แต่เวลาเต้นแล้วแบบเท่มากเลยอ่ะ
เออ ครับแต่พอไม่
ขอบคุณครับ
ชอบ
เต้นปุ๊บ อีกเรื่องเลย
ไม่ได้คิดว่า
ที่คิดว่า เราจะมาดูกันว่ามันสุกหรือยัง
น่าจะสุกแล้วนะ
โห
ว้
ว้าว
โอ
าว
เฮ้ยดูดีมากว่ะพี่
้ จริง
ดูดีมาก
เอาตั้งเราตั้งตั้งให้ เอาดีๆมันดูดีมากเลยครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่ ว้าว
ว้าวอุ๊ยอันนี้ชิ้นใหญ่มาก
พอดีเป๊ะ
บึ้ม แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการราดน้ำลงไป ว้าวได้แล้วเห็นไหมล่ะ
ว อะ อ่า
เนี่ยครับผม ว้าว พี่บัวเชิญชิมก่อนเลยครับ
อ้าว
แค่พี่บัว
เราชิมพร้อมกันดิ
อ่าเนี่ยบัวสี
อันไหนอันอันนี้คุณเลือกไว้
ครับ
หมูชิ้นเยอะๆ เราเราเอาเอาเอาชิ้น
อันนี้ อ่า
อันนี้ก็ได้อะ
ดีร้อนนะครับ
น้องยังร้อนอยู่เลยดูน้องน่าจะดูลวกปากอยู่อะ
เป่าก่อนไหมครับ
เป่าก่อน อะจิ้มจิ้ม
ตื่นเต้นอะรายการอาหารครั้งแรกอะ
จริงเหรอ
ใช่ครับรายการอาหารครั้งแรก
ว้าวดีจัง
หนึ่งสองสาม
โอ้ยร้อน
ผมไม่รอแล้ว
อืมอร่อย
อร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยอ่ะ
ทำไงคะ ร้อน
เพราะอะไรรู้ไหมครับ อร่อยเพราะเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยเรื่องอะไรวะ
อืม
อืม
อยากกินน้ำซุป
อืม
ระวังร้อนนะ
อืมเดือดทุกคนมาอร่อยนะ
อร่อย
เป็นเมนูง่ายๆ ที่ไม่ว่าเด็กมหาลัยเด็กหอที่ไม่ได้อยู่บ้าน
อืม
หรือว่าจะคนไว้ทำงานที่เร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
อืม
ตื่นเช้ามาทำแป๊บเดียวเสร็จ
อืม
แล้วก็ healthy ด้วย
อืม
จริง
จริง
นอกจากจะใส่อะไรเรากินได้หมดเลย
ใช่
ซึ่งมันอร่อยอยู่แล้ว เชื่อผม
สวยงามดี เฮ้ย แต่อีพริกหวานมันก็แสบปากเหมือนกันนะ
อืมใช่ใช่ รู้แต่
มัน
มันก็แอบ
พริกหวาน
เป็นแบบ
มีความเผ็ดเบาๆ
มันเพิ่มให้เราแบบ
แต่มันชูรส
ใช่ใช่ใช่
ใช่ พริกหวานมามาตัดดีมากเลย
เนี่ยสับพี่บัวมีความแบบ มันชูรสมันแบบ เออแล้วคนครัวเนาะเรามีความเป็นคนครัวนิดนึงเนาะใช่ไหม
ให้คะแนน
แค่คะแนนเหรอครับ
ให้คะแนนตัวเอง
ผมให้สิบเลย
ถ้าผมไม่เข้าข้างตัวเองนะแบบไม่อวย แบบไม่อวยอะไรตัวเองเลย ผมให้แค่สิบเต็มสิบพอ
ฮะ
เฮ้ยทำไมน้อยยังอ่ะ
ผมให้ตัวเองแค่สิบเต็มสิบพอ เพราะว่าเราจะไม่อวยตัวเอง
อืม
เราจะเห็นเราเห็นหน้างานเป็นไงเราให้เท่านั้น ซึ่งผมให้ตัวเองสิบครับ
เราก็ให้สิบไปเลย
เห็นไหมล่ะ
เพราะว่าแบบมันอร่อยแล้วก็หน้าตาทุกอย่างการจัดจานคุณดูใส่ใจทุกอย่าง
อ่า
วันนี้ก็คือให้สิบไปเลยค่
ครับ
เย
ะ
นี่ขอบคุณครับ
้
สุดยอดสุดยอด
เก่งมากทุกคน มีผลงานอยากฝากอะไรไหมช่วงนี้
แน่นอนครับ
เออพี่เนยฝากผลงานหนะครับเดี๋ยวผมขอกินแป๊บหนึ่งเออเดี๋ยวยืนเป็นเพื่อน ครับ มาพี่เนย
อืม
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปกดดันเขาให้เขาหิวก่อน
นี่ทั้งหมดเลย กำลังกินอร่อยเลย
โอ้ยขอโทษขอโทษเราแบบว่าอยู่ๆแบบขัดขวางการกินของเขา
ดีพี่แบบตลกดีครับ เห็นมุมโกโก้น่ารักของพี่เนยเออ
มาครับผม ก็ฝากซิงเกิลใหม่ของพวกเราด้วยนะครับผมเพลง Bodyguard ครับ สามารถเข้าไปดู MV ของพวกเราได้ที่ YouTube gns underscore official ครับผม
แล้วก็ฝากผลงานที่มันผ่านมาด้วยนะครับ ก็
ใช่แล้ว
ดู MV ทุก MV เลยได้ที่ Genius Underscore Official เหมือนกันครับผม แล้วก็ติดตามตารางงานของเราได้ที่
ใช่แล้วแล้วก็
Genius Underscore Official แล้วก็ Perses Underscore Official เลยครับเย้ฝากด้วยครับผม
ใช่ เพลงนี้ก็มี challenge ด้วย ยังไงก็ฝากทุกคนไปลองเต้นตามกันได้ครับผม
อ่า ครับผมบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดลองดูครับ
เย้
อ่า
เดี๋ยวไปลองเต้นบ้าง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบา
บาย
ย
ห้าหกเจ็ดโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อย ไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อย หากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าเลย เดี๋ยวใครมาลงรักแล้วฉันเล
เย้
ยเออ
เฮ้ ยร้องดีด้วยเก่งมากเก่งมา
ได้เนี่ย
โอ้ยล่ะ
ก